青空が眩しい君がいる風景は。
รอบนี้นะคะดูเหมือนว่าทุกคนนั้นจะพูดถึง Samsung เยอะไม่น้อยเลยทีเดียว หลังจากในช่วงต้นปีที่ผ่านมานะคะ ก็เปิดตัว flagship ไปอย่าง Samsung S Series นะคะ S21 ก็สร้างชื่อกันไปตามเรื่องตามราวนะคะ แต่ว่าพอมาตระกูล A ปุ๊บเนี่ยซึ่งเป็นตระกูลที่ Samsung เนี่ยค่อนข้างจะหมายมั่นปั้นมือมาตลอดนะคะ Samsung เนี่ยพัฒนาซีรีส์ A ขึ้นมาจากการเปลี่ยนโฉมครั้งแรกเนี่ยคือ A30 A50 51 5เหมือนก่อนนั้นมี 50S ใช่ไหมคะ แล้วก็มารุ่นนี้ A52 แล้วก็ A72 ซึ่งรอบนี้เนี่ยดูเหมือนว่า Samsung จะกินยาผิดอย่างที่เขาว่าจริงๆ เพราะสุดท้ายแล้ว Samsung งัดไม้เด็ดขึ้นมาใส่โป้ง โอ้โหที่หนึ่งจุกเลยนะคะ รอบนี้มาดูกันว่ารีวิว Samsung Galaxy A72 ที่อยู่ในมือนดุจรุ่นนี้ มันมีการพัฒนาเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรทำไมทุกคนถึงแห่แซ่ซ้องสรรเสริญดีขนาดนี้ บางคนจะคิดว่าดูคงมาอวยแน่ๆ ฟังให้จบแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าเขาทำได้อย่างที่เขาพูดจริงหรือเปล่า ถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วไป intro มา ผ่านยุคของสมาร์ทโฟนมามากมายนะคะคุณผู้ชมหลายๆคนก็คงจะทราบแล้วว่าทุกวันนี้เราต่างก็ใช้สมาร์ทโฟนทำอะไรมากที่สุดอ่ะติ๊กตอกติ๊กตอกคิดซิคิดซิติ๊กตองก็คงจะทราบดีนะคะแน่นอนว่าคนเล่นเกมมือถือเยอะขึ้นแต่ไม่ใช่อันดับหนึ่งรุ่นนี้นะคะถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเป็น gaming phone ของทาง Samsung ในซีรีส์ A ก็คือ A72 นะคะก็เป็นโทรศัพท์ที่อาจจะเน้นแนวการใช้เกมนะคะเป็นหลักในความคิดของเขา แต่ว่านดุจมองว่าเขาได้ใส่รายละเอียดต่างๆ ลงมาในเครื่องนี้หลากหลายแล้วก็ดูน่าสนใจไม่น้อยเหมือนกัน มีคำถามเกิดขึ้นค่ะว่าพี่ครับ gaming phone ยังไงใช้ Snap 720 ถูกค่ะรุ่นนี้เนี่ยหนึ่งเลย เขาตั้งใจจะขายเป็นรุ่น 4G ก่อน ดังนั้นพอจะเป็นรุ่น 4G ปุ๊บมันไม่สามารถจะไปใส่ Snapdragon 765 ได้ เพราะอันนั้นมันจะกลายไปเป็นรุ่น 5G ดังนั้นเมื่อมันเป็น 4G ปุ๊บ มันก็เป็น 4G แบบนี้ Snapdragon 720 อาจจะไม่ใช่ตัวที่แรงที่สุดสำหรับ Gaming Phone ในราคาประมาณนี้ แต่ Samsung ก็คือ Samsung เขาก็ไม่ได้ทำ Gaming Phone แบบนั้นออกมาอยู่แล้ว คือ Samsung ก็คือ Samsung อะค่ะ คือ Gaming Phone ของเขาในรุ่น A70 A71 ใช่ไหมคะ แล้วก็มาเป็น A72 เองก็ตามแต่เนี่ย มันก็จะอยู่ในรูปแบบประมาณเนี้ย Snapdragon 700 720 730 อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่รอบนี้เขาใส่ 720G มา ซึ่งถามเรานะ เราก็ว่า เอ๊ะ ถ้ามันเป็น 730G เท่าตัวเก่า มันก็อาจจะแบบดูโอเคหน่อย แต่ว่าน่าดุดไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเหตุผลอะไร ตัวนี้ประสิทธิภาพมันก็เลยอยู่ในประมาณสักกลางๆนะคะ ค่อนไปทางสูงหน่อย แต่อาจจะไม่ได้สูงมากหรือสูงที่สุด ดังนั้นตรงนี้ใครที่จะซื้อมาเล่นเกมเนี่ย จริงๆแล้วเล่นได้ทุกเกมนะคะ เพียงแต่มันอาจจะไม่ได้ปรับตั้งค่ากราฟิกสูงหรือสูงสุดได้ขนาดนั้นถ้ากลางหรือสูงหน่อยเนี่ยอันนี้เล่นได้สบายอยู่แล้ว หลายๆเกมก็รองรับตัวของ 60 เฟรมด้วย และพอเป็นชื่อของ Snapdragon เนี่ย ตัว Adreno เนี่ย ก็ถือว่ารันในตัว 3 มิติได้อย่างน่าพอใจอยู่แล้ว ดังนั้นอันนี้คุณผู้ชมก็ลองตัดสินใจดูว่าในเรื่องของชิปเซ็ตตรงนี้เนี่ยพอใจหรือเปล่าสำหรับได้ดุดมองว่ามันกลางๆอ่ะ มันกลางๆ ถ้าจะบอกว่า gaming phone มันก็อาจจะไม่ขนาดนั้น แต่รายละเอียดที่เหลือที่หนูจะพูดหลังจากนี้ทีเด็ดทั้งนั้นเลยนะคะ ไปดูกันว่าเขาใส่ทีเด็ดอะไรมาบ้าง ลุยเลย สำหรับรุ่นนี้นะคะตัวจอจะมีขนาด 6.7 นิ้ว ความละเอียดเนี่ย Full HD Plus เลย ส่วนค่า refresh rate เนี่ยก็ให้มาที่ 90 Hz นะคะ และที่สำคัญที่สุดตัวนี้เป็นจอแบบ Super AMOLED นะคะ ในรูปแบบของ Samsung นั่นเอง ด้านลำโพงนะคะ รอบนี้ใส่ลำโพงคู่มานะคะ เป็น AKG ด้วย แล้วก็รองรับระบบเสียงพวก Dolby Atmos นะคะ มีรูเสียบหูฟัง 3.5 ให้กับเรา ดังนั้นเราเห็นได้ว่าเรื่องการ entertain หรือว่าเรื่องของความบันเทิงเนี่ยเต็มรูปแบบจริงๆ ตัวจอภาพ Samsung สวยขนาดไหน ทุกคนทราบดีอยู่แล้วนะคะว่าเขายืนอยู่ในอันดับหนึ่งในวงการของจอภาพไปเรียบร้อยแล้วนะ ดังนั้นเรื่องจอภาพของ Samsung เนี่ยยังไงก็เหนือ refresh rate ก็ 90 Hz นั่นดูว่ากลางๆ ไม่น่าเกลียดนะคะ แล้วก็ทัชสกรีนนะคะ ดีเลย ถือว่าทำออกมาได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆ ก็เป็นโทรศัพท์ที่ดีนะบางคนอาจจะคิดว่าไอพี่ถ้าเกิดว่าจะซื้อรุ่นนี้หรือว่าผมจะไปซื้อ S20 Fan Edition ดีเนี่ยจริงๆนดุจเชียร์รุ่นนี้มากกว่า S20 Fan Edition คือ S20 Fan Edition เนี่ยอาจจะมีตัว CPU หรือว่าชิปเซ็ตที่เหนือกว่าก็จริง แต่ที่เหลือเนี่ยตัว A72 A52 นี่กินเรียบนะคะ แล้วมาดูกันต่อว่ามันกินเรียบได้ขนาดนั้นเพราะอะไรนะจากที่จอภาพก็ดีไปแล้วนะคะลำโพงคู่ก็มีไปดูเรื่องต่อไปกันเลย สำหรับเรื่องต่อมาที่เราอยากจะแนะนำคุณผู้ชมเลยนะคะก็คือเรื่องของกล้องถ่ายภาพที่เฉียบขาดมากๆรอบนี้นะคะคุณผู้ชมตัวกล้องนั้นใส่มาทั้งหมด 4 ตัวนะคะประกอบไปด้วยเลนส์ macro นะคะตัวเล็กๆทางขวามือนะคะ5ล้านพิกเซล ultra wide นะคะ12 ล้าน แล้วก็เลนส์วายปกติเนี่ยเลนส์หลัก 64 ล้าน และมี OIS กันสั่นนี่คือไม้ตายเลยนะคะ telephoto 8 ล้านพิกเซลนั่นคือสเปคกล้องด้านหลังของเขานะคะที่น่าดูบอกว่าเป็นไม้ตายเลยคือ 1 การใส่ OIS กันสั่นมาของ Samsung ในราคาประมาณนี้น่าดูไม่แน่ใจนะแต่เหมือนจะไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเหมือนกันนั้นต้องบอกคุณผู้ชมนะคะว่าการให้มาแบบนี้เนี่ยถือว่าน่าสนใจมากๆตัวคุณภาพกล้องเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากเลยทีเดียวนะคะน่าดูขึ้นตัวอย่างภาพถ่ายให้คุณผู้ชมได้ดูกันแล้วกันนะคะการถ่ายภาพเนี่ยทั้งตัวโหมดกลางคืนโหมดกลางวันหรือว่าโหมด Ultra Wide ต่างๆเนี่ยทำออกมาได้สวยมากจริงๆแล้วดูพยายามไปถ่ายกลางคืนนะคะเยอะแยะไปหมดเนี่ยมันสวยจริงๆนะคะมันทำออกมาได้แบบเนียนตามากๆเอาเป็นว่ากล้องหลังเนี่ยอยู่ในระดับท็อปได้สบายๆนะคะดีเลยแหละไม่แพ้พวกซีรีส์ S10 S20 ที่มันขายกันเป็นระดับ flagship เลยนะดูบอกได้เลยว่าคุณภาพที่ได้เนี่ยน่าพอใจมากๆมาดูในส่วนของงานวิดีโอที่น่าสนใจเหมือนกันนะคะในส่วนของงานวิดีโอเนี่ยความน่าสนใจเลยก็คือเขาสีดีมากนะคุณผู้ชมจะเห็นว่าวิดีโอที่ดูขึ้นให้เนี่ยท้องฟ้าเนี่ยมันฟ้าเป็นฟ้าเลยนะคะสวยจริงๆอย่างลูกตรงสระว่ายน้ำเนี่ยคุณผู้ชมจะเห็นเลยว่า frame rate ความเนียนตาที่ไหลขึ้นมาเนี่ยโอ้โหมันดีมากจริงๆนะคะดีแบบรู้สึกดีมากๆที่เอามาไปถ่ายวิดีโอแล้วก็แบบมันสวยงามมากคุณเอาไปใช้ถ่ายวิดีโอและที่สำคัญ OIS กันสั่นนะคุณผู้ชมมันจะสามารถกันสั่นได้เนียนกว่าพวก Super Steady Super Steady มันนิ่งกว่าก็จริงแต่ว่ามันจะเป็นซอฟต์แวร์มาช่วยนะมันจะมีความช็อตๆอยู่นิดนึงนะคะดังนั้นการใช้ OIS กันสั่นในการกันสั่นเนี่ยมันจะมีความสั่นอยู่เล็กน้อยแต่มันเป็นความสั่นเล็กน้อยแบบธรรมชาตินะคะไม่ถึงขนาดนิ่งเท่าแต่ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากๆเอาเป็นว่าเรื่องกล้องถ่ายภาพเนี่ยดูให้9เต็ม10เลยในรอบนี้นะคะและที่มันพีคกว่านั้นคือรุ่นนี้เนี่ยทั้ง A52 แล้วก็ A72 เนี่ยเขาใส่กันน้ำมาอันนี้นี่คือทำให้เรื่องราวต่างๆเนี่ยมันเปลี่ยนเลยนะคะในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมานะคะคุณผู้ชม Samsung เนี่ยต้องต่อสู้กับทางด้านของ Chinese brand หรือว่าแบรนด์จากทางประเทศจีนเนี่ยค่อนข้างเยอะนะคะหลังจากที่แบรนด์จีนเนี่ยมาในรูปแบบสเปคคุ้มค่า CPU แรงรอมแรมเยอะจอสวยๆอะไรก็ว่าไปนะคะ Samsung ก็ยังคงคอนเซปต์ lifestyle phone ของเขามาเรื่อยๆจนกระทั่งมาถึงวันนี้นะคะวันที่ Samsung เนี่ยใส่กล้องที่ดีมากมาใส่ OIS กันสั่นมาและใส่การกันน้ำระดับ IP67 หรือว่า1 เมตรนะ30 นาทีมาแน่นอนนะคะว่าการทนน้ำทนฝุ่นแบบนี้มันช่วยให้ชีวิตเราดีขึ้นอย่างไรบ้างทุกคนไลฟ์สไตล์อันดับหนึ่งนะคะที่ใช้คือกล้องถ่ายภาพทุกคนไปไหนก็ต้องถ่ายรูปไม่ผิดที่คุณจะเล่นเกมแต่ก็ไม่ผิดเหมือนกันที่มนุษย์เราจะถ่ายรูปดังนั้นการถ่ายรูปของเราครั้งนี้นะคะจึงสามารถถ่ายได้ทุกสภาวะนดุจเอาไปเล่นน้ำในสระว่ายน้ำมาและนดุจเอาวิดีโอหนึ่งมาฝากคุณผู้ชมว่านี่ไงเราถ่ายใต้น้ำมานะคะเป็นวิดีโอตัวนี้ นะคะคือพอเราถ่ายใต้น้ำได้ปุ๊บเนี่ยเราก็รู้สึกว่ามันก็ได้มุมมองที่มันพิเศษขึ้นมันดูมีอะไรมากขึ้นและมันทำให้ความรู้สึกในการใช้เนี่ยมันดีเหมือนเราถือ flagship อันนี้ดูไม่ได้เวอร์นะมันเหมือนว่าเราถือ flagship ในราคาหมื่นกลางๆจริงๆนะคะความรู้สึกของ flagship ที่นดุจรู้สึกว่ามันเหนือกว่าคนทั่วไปที่ใช้กันก็อาจจะเป็นเรื่องของการทนน้ำทนฝุ่นกันน้ำไปกล้องดีๆหน่อยแต่ว่าตัวนี้มันยัดลงมาหมดเลยซึ่งความรู้สึกมันยอดเยี่ยมมากๆมันให้ feel เหมือนว่าเรากำลังถือมือถือระดับ top จริงๆทุกคนกำลังเล่นน้ำอยู่เราถือมือถือลงไปถ่ายรูปเล่นกันได้เราลงไปว่ายน้ำเราแบบเล่นน้ำทุ่มตั้มตั้มอะไรเงี้ยมันสามารถเอามือถือเราไปเล่นเราอยาก social network ในน้ำเราแบบไม่ใช่ในน้ำนะหมายถึงว่านั่งอยู่ในน้ำเงี้ยแล้วก็ปัดปัดตากลมเย็นๆเงี้ย feel มันดีมากความรู้สึกมันดีมากอย่างที่พูดนะคะเหมือนเวอร์แต่มันไม่ได้เวอร์มันคือเหมือนว่าเรากำลังหยิบ flagship ราคาหมื่นกลางๆมาใช้มันขาดอย่างเดียวที่มันอาจจะไม่เหมือน flagship คือมันเร็วไม่เท่าแล้วมันก็อาจจะไม่รองรับ 5G ถามว่าในราคา 13,999 นะคะ 13,999 เนี่ยมันแพงไหมสำหรับนดุจว่าถ้าเกิดว่าคุณตัดสินจาก CPU เนี่ยนดุจว่ามันก็อาจจะสูงไปหน่อยแต่ถ้าเกิดว่าคุณดูจากสิ่งที่เขาให้มาเหมือนเอา flagship มาลด CPU ลงเนี่ยเราว่ามันก็ไม่ได้แพงมากนะคะแต่ถ้าเปิดสักถูกกว่านี้สักนิดนึงเนี่ยมันก็ดีแต่ว่าเดี๋ยวนี้โปรโมชั่นมันก็เยอะแยะใช่ไหมครับคุณผู้ชมคือรู้สึกว่าเฮ้ยทำมาแบบเจ๋งว่ะคือรู้สึกแบบ เขาทำได้จริงๆอ่ะคือกลายเป็นว่า พอเราความรู้สึกมันดีในการใช้งานปุ๊บเนี่ยเราก็อยากจะแนะนำคนต่อซึ่งแน่นอนนะคะว่าตอนนี้ในคอมเมนต์ทั่วอินเทอร์เน็ตกำลังชื่นชม A72 กับ 52 เยอะมาก มากๆเลยนะคะหลายคนชอบเพราะว่าแค่มันทนน้ำทนฝุ่นได้เขาก็ซื้อแล้วก็มีนะคะหลายคนซื้อเพราะว่ากล้องมันมี OIS กันสั่นแล้วก็คุณภาพดีอันนี้คนก็ซื้อแล้วนะคะส่วนที่เป็นจุดพิจารณาก็มีเหมือนกันนะคะก็คือ 1 ในตัวของกล้องหน้าเนี่ยตัวนี้เนี่ยให้มาที่32ล้านพิกเซลแต่ว่าได้ดูว่าการถ่ายรูปของเขาเนี่ยมันมืดไปหน่อยภาพมันมืดไปนิดนึงนะคะคือมันอาจจะไม่จบหลังกล้องคือถ่ายเสร็จก็อาจจะมีการแต่งภาพอะไรเพิ่มเติมกันไปอันนี้ก็ไม่ใช่เรื่องใหม่อะไรก็อาจจะเป็นจุดหนึ่งที่รู้สึกว่า มันอาจจะต้องแต่งเพิ่มหน่อยส่วนอีกจุดหนึ่งนะคะที่นดุจคิดว่าเป็นจุดพิจารณาเลยก็คือเนื่องจากว่ามันเป็นชิปเซ็ตตัว Snapdragon 720 นี่แหละทำให้มันไม่สามารถอัดวิดีโอในระดับ60 เฟรมได้และเมื่อมันอัด60 เฟรมไม่ได้นะคะมันก็อาจจะดูว่าเอ๊ะเราจ่ายเงินมาราคานี้เนี่ยเราน่าจะถ่าย60 เฟรมได้หรือเปล่าอันนี้ก็เห็นด้วยนะคะเพราะสุดท้ายแล้วมันก็ควรจะทำได้จริงๆนั่นแหละนะคะใน60 เฟรมแต่มันทำไม่ได้ดังนั้นตัวนี้ก็เลยกลายเป็นจุดพิจารณาให้คุณผู้ชมไปว่าเนี่ยมันอัด60 เฟรมไม่ได้นะประมาณนี้นะคะคุณโอเคกับมันหรือเปล่าแล้วแต่คุณผู้ชมเลยส่วนอีกหนึ่งอย่างนะคะที่เป็นกล้องหน้าของเขาเนี่ย32ล้านพิกเซลเนี่ยก็จะเป็นกล้องแบบ fix focus หรือว่าแตะโฟกัสหน้าเราแล้วเลือกโฟกัสไม่ได้เมื่อเราแตะไปเนี่ยก็จะเป็นเพียงแค่การวัดแสงเท่านั้นอันนี้ก็อยู่ที่คุณผู้ชมแล้วว่าจะโอเคกับกล้องหน้าแบบนี้หรือเปล่าคือถ้าเราถ่ายไกลๆเนี่ยมันก็ไม่มีปัญหานะคะแต่บางคนชอบถ่ายไกลๆแล้วก็แบบโฟกัสอะไรอย่างเงี้ยมันแล้วแต่คนนะคะแต่ถ้าถ่ายไกลๆมันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะก็คือปกติเซลฟี่นู่นก็ยืดได้ไกลอยู่แล้วนะเราก็จะได้แบบดูตัวเล็กๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยไหมก็จะยืดให้มันไกลๆหน่อยอันนี้อยู่ที่แนวอย่าสนใจใครอย่าเป็นแนวคนแน่แนวเท่านั้นผู้ชนะ มาในเรื่องของ One UI นะคะความน่าสนใจของเขาเนี่ยตัว One UI ตัวนี้เนี่ยนะคะก็ให้ตัว Links to Windows มานะคะให้ตัว Smart View มาให้เราสามารถต่อขึ้นจอภาพได้ตัว Wi-Fi นะคะก็รองรับไปถึงตัว Wi-Fi 5 GHz นั่นเองการใช้สัญญาณ Wi-Fi เร็วแรงดีนะคะอันนี้ก็ถือว่าผ่านนะ หน่วยความจำภายในนะคะให้มาที่ 128 กิกนะคะแล้วก็แรมเนี่ยจะอยู่ที่ 8 กิกอันนี้ก็ตามมาตรฐานเลยให้มาดีมากๆส่วนแบตเตอรี่เนี่ยให้มาที่ 5,000 มิลลิแอมป์แล้วก็รองรับชาร์จเร็วนะคะอยู่ที่ 25 วัตต์นั่นเองนะคะความรู้สึกของนดุจในการใช้งานของตัวนี้เนี่ยนะคะก็อย่างที่เราได้บอกคุณผู้ชมไปว่ามันเหมือนว่าเรากำลังได้ใช้ flagship ในราคาที่มันถูกลงมากๆนะคะความเร็วแน่นอนมันเร็วแรงไม่เท่าอันนั้นก็คือจุดพิจารณาว่าคุณจะโอเคกับมันหรือเปล่าในรูปแบบของ Samsung ที่มักจะเป็นแบบนี้แต่ดูเหมือนว่าคนจะชื่นชมมันในเรื่องของการทนน้ำทนฝุ่นแล้วก็กล้องที่ดีมากๆอันนี้คือสิ่งที่น่าสนใจนะคะแล้วก็ตัวจอภาพทัชสกรีนนะคะให้มา 90 Hz ดีมากๆแล้วดู confirm เลยนะคะรุ่นนี้ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนเล่นเกมในระดับปานกลางนะคะแล้วก็ใช้งานทั่วไปในเชิงไลฟ์สไตล์รุ่นนี้จะตอบโจทย์คุณผู้ชมทุกอย่างและได้ดูเนี่ยบอกเลยว่าทั้ง A52 และ A72 จะเป็นรุ่นที่ขายดีแบบถล่มทลายของ Samsung ในปีนี้อย่างแน่นอนคุณจำคำพูดนดุจเลยนะคะมันจะขายดีถล่มทลายแน่นอนและตัวที่มันทำให้มันขายดีจริงๆคือชื่อ Samsung เองน่ะเป็นส่วนสำคัญเลยและการทนน้ำทนฝุ่นเนี่ยมันคือสิ่งที่ทุกคนทวินหาและอยากได้ทุกคนอยากได้ไลฟ์สไตล์ดีๆทั้งนั้นให้ Samsung A72 ตัวนี้ ลองเป็นหนึ่งคำตอบของคุณผู้ชมก็แล้วกัน แต่เดี๋ยวก่อนนะคะ วันนี้เราไม่ได้มีแค่ A72 แต่ว่านดุจเนี่ยกำลังจะต้องรีวิว นี่ค่ะ A52 อีกหนึ่งรุ่นเช่นกัน ทั้ง 2 รุ่นนี้เนี่ยเจ๋งมากจริงๆนะคะทำออกมาได้น่าประทับใจเหลือเกินนะคะ ดีใจกับซัมซุงด้วยนะคะ ที่หาทางของตัวเองเจอแล้ว คือไม่ได้ไปเน้นยัด CPU แรงจัด แต่ยัดที่เหลือมาจัดแทนนะดูว่าตอบโจทย์มากๆ เจอกันใหม่เทปหน้านะคะคุณผู้ชมผมว่าจะชอบคลิปนี้กันนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วย และนดุจเชื่อเหลือเกินว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับคุณผู้ชมไม่มากก็น้อยค่ะสำหรับวันนี้ก็ลำลาไปแล้วแล้วเจอกันใหม่เทปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย